ทันใช้ครีมอะไรบำรุงหน้า เพราะว่าเห็นแต่ครีมนวดนี่ค่ะ ตัวนี้ทันใช้ตัวนี้ไฮยาลูรอน เป็นตัวกักเก็บความชุ่มชื้น เพราะว่าตอนที่เราเป็นเด็กสาวเนี่ยบอกเลยว่าความชุ่มชื้นเต็ม ไม่ทาครีมบำรุงก็เหมือนแบบอยู่ได้ แต่พออายุที่เยอะมากขึ้นน่ะไม่ทาครีมบำรุงอยู่ไม่ได้ ผิวแห้งมาก รู้สึกบางทีอ่ะทาแล้วเหมือนไม่ทาด้วยซ้ำใช่ไหมคุณนี
ใช่ค่ะ
คุณนีก็เป็นใช่ไหม
เป็นค่ะ
ทาแล้วเหมือนไม่ทาด้วยซ้ำเพราะว่าตัวกักเก็บความชุ่มชื้นมันไม่เหมือนเดิมทันก็เลยจำเป็นที่ต้องมีตัวนี้ค่ะ เป็นตัวไฮยาลูรอนนะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มบำรุงผิวตัวแรกเลย ตัวนี้จะเป็นตัวกักเก็บความชุ่มชื้นด่านแรกที่ทันใช้ลงไป คือคุณทาครั้งแรกคุณจะรู้เลยว่าผิวคุณจะเด้งจะแบบจะฟูคือมันจะเด้งมันจะรู้สึกความแน่นไปเลยนะคะ ตัวนี้คุณสุรภาบอกว่าใช้ดีมากจริงๆใช่เพราะคุณสุรภาใช้ประจำใช้ดีมากจริงๆ ตรงนี้ใช้ดีมากๆนะคะ ย้ำทันใช้ตัวนี้แหละ นี่คือสูตรเคล็ดลับความเด้งความ firm หน้าเด็กหน้า firm ของทันเนาะและหลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวนี่ค่ะ ตัว firming mask ตัว firming mask จะเป็นเนื้อ shea butter เนื้อหน้านี่แบบนุ่มเนียนมากนะคะเหมือนผิวเด็ก